สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก mod 1.17 ในตอนที่ 9 กันต่อนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้เราจะเอาไปจับสัตว์ในทะเลกันต่อนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเลยจ้า
อะไรอยู่บนหัวเราอ่ะอ้อมดูดิ
เฮ้ยพี่เคนไหนขอดูหัวพี่เคนหน่อยดิเอ้ยฮาโลวีนไม่ใช่หรอ มันเลยมี skin อยู่บนหัวแบบเนี้ยเป็นหมวกแม่มดใช่ปะ
อาจีเป็นหมวกสามเหลี่ยมเลยเนี่ยนี่ลองถอดดูดิเป็นหมวกพ่อมดจริงๆด้วย
เฮ้ยของเขาก็มี
ตรงกลางมี emerald ด้วยนะ
เฮ้ยไฮโซอะดูดิ
โอ้ยติดอยู่อย่างเดียวนะอ้ำมันถอดไม่ได้
อะไรเหรอ ไม่เป็นไรนะมันอาจจะหายไปก็ได้นะ
อาจี
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีภารกิจค่ะไปท่องทะเลกันเนาะเฮ้ยล่าสมบัติแกนไลน์กันเปล่า
เฮ้ยคนละเรื่องแล้ว
อ๋อเอาเหรอ และนี่ก็คือเจ้าค้างคาวนรกนะคะ ที่เราจับมาไม่คราวที่แล้วเนาะจากใน Nether นะคะ ดูดิน้องก็จะมีสีขาวกับสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะคะแล้วก็ตั้งชื่อว่าน้องเผือกกับน้องบราวนี่ไว้แล้วนะ แล้วก็ก่อนที่เรานะคะจะไปทะเลแล้วก็ไปตามหาสมบัตินะคะ แล้วก็ไปจับสัตว์ตัวใหม่ๆมาเลี้ยงเนี่ยเราก็มา craft ของกันก่อนดีกว่านะ ก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมของมานิดหน่อยนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้ในวันนี้ก็จะมีพวกทองนะคะ copper แล้วก็พวกเหล็กนะคะ แล้วก็พวกเพชรเนาะ แล้วก็จะมีหัวฟักทองมีหน้านะคะ แล้วก็จะมีพวกกล่องไม้นะคะ กับหนังสัตว์เนาะ เราก็จะเอาของพวกนี้นะคะมา craft ค่ะ เพราะวันนี้ต้องใช้ของพวกนี้หลายอย่างนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ เราก็ยังต้องการลูกน้องนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เป็นตัวใหม่ๆนะคะ ที่เขากะว่าจะอยู่ร่วมโหวตนะคะ ว่าจะเข้ามาใน Minecraft เวอร์ชันใหม่หรือเปล่าเนาะก่อนอื่นนะคะต้องเอา copper เนี่ยมา craft 9ช่องแบบนี้นะคะ เราจะได้เป็น copper ที่เป็นบล็อกมานะคะ แล้วก็เอา copper เนี่ยเข้าไป craft 3ช่องนี้ค่ะ จะได้เป็น lightning rod นะคะ เราจะทำมาอย่างละ2ก็พอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักนะคะน้องๆก็จะรู้แล้วแหละว่ามันก็คือตัวอะไรเนาะก็ตอนนี้นะคะเราก็เหลือ copper อย่างเยอะเลยค่ะ เราก็กะว่าจะมาทำชุดก่อนนะคะ สะสมเป็นคอลเลกชันใหม่ของเรากันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมวก copper นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นเสื้อเกราะ copper นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นกางเกงเกราะ copper นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะก็จะเป็นรองเท้า copper ค่ะ เราจะ craft มาแค่ชุดเดียวเนาะ ก็จะสะสมเป็นคอลเลกชันอย่างที่บอกไว้นะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เอาไปใส่นะคะ เพราะว่ามันอ่อนกว่าเหล็กเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขวาน copper นะคะ เผื่อแบบว่าของเก่าแตกนะคะ จะได้เอานี้ไปใช้ด้วยเนาะ แล้วก็จะทำเป็น shovel copper ด้วยค่ะ โอเคทำอย่างละอันก็พอเนาะ
โอ้โหสารพัด copper
ก็ไปเผื่อแบบว่าเผื่อของเก่ามันอาจจะแตกก็ได้เนาะ เอาล่ะ สะสมกันต่อนะ
ไหนลองดูดิหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
มันก็จะออกโทนสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนิดๆนะนี่มันก็สวยไปอีกแบบนะ เห็นเปล่า
โอ้โห อุ้ยอะไรอลังการจุง
ตาเหล็กมันแข็งกว่านะ อันนี้เหมาะจะแบบว่าเป็นตัว starter เริ่มต้นนะคะ แล้วก็สะสมเป็นคอลเลกชันกันต่อไปเนาะ
ก็เท่จังอยากใส่จุง
มาแม่พี่เคนมานี่เลย
อะอะไรเหรอ
มันมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี่ <laughs> อันนี้มันก็จะเป็น mod ใหม่อีก mod นะคะ ก็จะวางเป็นบล็อก copper ลงไปเนาะ แล้วก็วางหัวฟักทองมีหน้าลงไปแบบนี้ค่ะ ข้างบนสุดนะคะ ก็ปักด้วย Lightning Rod ค่ะ แบบนี้นะแป๊บหนึ่งเล่นก่อน
โอ้โหมาแล้ว
ก็จะมาเป็น golem copper <laughs> ตัวเล็กน่ารัก
อุ้ยอย่างเท่เลยตัวนิดเดียวเองอ่ะ แล้วข้างบนหน้าอะไรเสาอากาศทีวีเหรอ
เดี๋ยวปักผิด
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนี่มันพินอคคิโอแล้ว
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่แล้วไอ้ตัวนี้นี่ใส่ไม่ดีนะขี้โกหกอ่ะ
<laughs> มันต้องปักบนหัว
ปากผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
<laughs> โอเคออกมาละ
โอ้โหอย่างเท่เลยแล้วมาทำอะไรได้อ่ะ
อ๋อน้องทำอะไรไม่ได้ <laughs> แต่มันชอบกดปุ่ม
แต่มันเล่นปุ่มได้นี่เลย อ่ะกดเลยจิ้มจิ้มเลยอ่ะจิ้มเลย
แบบว่าน้องนะคะมีนิสัยแบบว่าชอบกดปุ่มเป็นชีวิตจิตใจแหละเห็นปุ่มไม่ได้นะคะ
จิ้มให้สบายใจนะ
น้องก็จะแบบว่าไปจิ้มปุ่มนะคะ <laughs> ไปกดปุ่มเนี่ยเห็นป้ากดทั้งวันน่ะ ถ้ามีปุ่มน้องก็จะเดินมากดทั้งวันเลยนะ น้องจะไม่เดินหนีปุ่มนะคะ วิ่งเข้าหาปุ่มเลยอ่ะ <laughs> เราก็จะเลี้ยงน้องไว้เป็นสัตว์เลี้ยงเล่นๆไว้นะคะ
เอาที่สบายใจเลย
สะสมเป็นคอลเลกชันกันแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าน้องยังทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ
แต่น่ารักดีเนาะ
ใช่แค่นี้ก็น่ารักแล้วแหละแล้วก็ต่อไปค่ะเราจำเป็นจะต้องมีกระเป๋านะคะเพราะว่าเราต้องเดินทางไกลค่ะเผื่อแบบว่าของในตัวมันจะเก็บไม่พอใช่ไหมแต่ว่าเราต้องอัปเกรดกระเป๋าแล้วค่ะให้เป็นแบบว่าเก็บได้เยอะขึ้นบรรจุได้เยอะขึ้นนะคะอยากจะบรรจุหรือจุของได้เยอะขึ้นนะแต่ว่ามันต้องใช้ทองเลยดีต้องคราฟทองร่วมด้วยเราก็ใส่กระเป๋าเหล็กนะคะกับใส่แท่งทองลงไปนะคะจะได้เป็นกระเป๋าสีทองมาเนาะแล้วก็ตามด้วยกระเป๋าทองนะคะแล้วก็ใส่เม็ด emerald กับ diamond ลงไปแบบนี้นะคะเราจะได้เป็นกระเป๋า diamond มาค่ะก็จะเป็น backpack นะคะซึ่งมันเนี่ยก็สามารถจะใส่ของหรือว่าจุของได้เยอะเลยแหละ
โอ้โหนี่มันกระเป๋าหรือทองกันแน่เนี่ยอ้าวทำไมมันแพงจุง
<laughs> ว่าแต่ว่าเหอะ <laughs> จะใส่พอหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ได้หลายช่องอยู่เนี่ยมันก็เยอะอยู่นะใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ได้กี่ช่องอ่ะ ว้าดีจุงวันหลังพี่เคนขอบ้างดี
<laughs> เห็นป้ามันเพิ่มมาอีกตั้งหลายช่องนะเพิ่มมาอีกตั้งหลายบรรทัดเลยนะนี่เราจะเก็บของข้างบนไว้ก่อนเลยโอเคพี่เคนพร้อมออกเดินทางยัง
เสร็จแล้วอ้อมก็ทำกระเป๋าหล่นหายไปเลย
เอ้ยเดี๋ยวดิมันไม่หล่นดีนะแต่จะตาย
อาจี
<laughs> แต่ว่าเราไม่ตายหรอก <laughs> ใช่เปล่าเพราะเรายังไม่ได้บู๊กับใครเลยตอนเนี้ย
น่าดีพี่เคนก็สงสัยเหมือนกันนะอาจจะตายในแบบนี้ก็ได้นะ
ถ้าเราบู๊กับมังกรก็ว่าไปอย่างนะ <laughs> โอเคเราต้องเอาพวกยาหายใจใต้น้ำไปด้วยนะคะเฮ้ยลืมทำยา night vision น่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาทำวันหลังก็ได้เราก็จะออกเดินทางนะคะไปที่โซนทะเลเนาะเราจะไปทะเลเขตร้อนกันค่ะ
บ๊ายบายคุณโกเลม
เพราะว่าที่ทะเลเขตร้อนเนี่ยนอกจากมันจะมีเรือสมบัติแล้วนะคะแล้วก็มีพวกสมบัติแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีทากทะเลอยู่ในนั้นค่ะเราก็จะไปจับทากทะเลเนี่ยมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเนาะ
ฮะหอยทากเหรอเอามาทำไมอะหอยทากเนี่ย
ไม่ใช่หอยทากมันเป็นทากทะเล
มันเดินอืดจะตายนะหอยทากเนี่ย
มันเป็นหอยไม่มีเปลือกหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าทากทะเลเฮ้ยเขาบอกว่ามันสวยมากเลยนะ
อาจี จริงนี่
ใช่มันเป็นสัตว์สวยงามในทะเล
ไหนไปดูกันดีกว่าหน้าตาจะเป็นยังไงกันนะ
น้องอยู่ในโซนเขตร้อนเท่านั้น
แน่ใจนะไม่แกล้งพี่เคนอ่ะ
แล้วก็น้องกินสาหร่ายทะเลสด <laughs> ต้องไปเก็บสาหร่ายทะเลสดกันมาก่อนเนาะ
ไปกันเลยบึดจำบึดจำบึดจำบึดออกแกนไลน์ได
เดี๋ยวกัน มันจะต้องบุญบุญไม่ใช่หรอ
้ <laughs> เรือพายเรือพาย
<laughs> เอาหรอนึกว่าเรือยนต์
อุ้ยนั่นไงสาหร่ายทะเลอ้อมเราเก็บไปทำสาหร่ายย่างกันดีกว่า
อุ๊ยเราเจอปะการังแล้วน้องอาจจะอยู่แถวๆนี้นะ
ว้าว ดีจังเลยนะอยู่ข้างๆบ้านเราเองอ่ะ
คือแบบว่าน้องชอบอยู่แถวๆแนวปะการังนะคะแล้วก็แถวเนี้ยมันก็มีไข่มุกอย่างเยอะเลยอ่ะอุ๊ยเก็บสาหร่ายทะเลก่อนก็แล้วกันโอ้สาหร่ายทะเลอย่างเยอะ
ว้าวสุดยอด
ขอบอกว่าสาหร่ายทะเลเนี่ยตีต้นสองต้นเนี่ยใช้ยันโลกหน้าเลยนะ
รวยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยรวยเลย <laughs> เอาไปให้น้องกิน <laughs> เดี๋ยวกันนะเราต้องเก็บสาหร่ายทะเลให้หมดกันนะคะเฮ้ยต้องเก็บไว้เยอะๆนิดนึงเพราะว่าเอาไปฮิวเลือดน้องได้ค่ะแล้วก็ไปขยายพันธุ์น้องนากทะเลได้ด้วยเนาะเฮ้ยมีไข่มุกทะเลด้วยนะ
พี่เคเห็นทีไรก็นึกว่าเห็บทุกทีเลยอ้อม
<laughs> มันไม่ใช่เห็บ แล้วก็นี่ไข่มุกทะเลนะคะ เราก็สามารถเก็บมาได้เนาะเก็บมาจากเปลือกหอยนะคะ แล้วก็ถ้าเราแบบว่าเก็บสะสมมาเยอะๆเนี่ยก็เอาไป craft เป็นชุดเกราะหรือว่าเป็นสร้อยคอก็ได้นะ แล้วก็บางเปลือกหอยนะคะ ที่เราเก็บหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอสักพักนะคะ มันก็จะเกิดใหม่ขึ้นมาอีกค่ะ เอาล่ะได้เวลาเดินทางกันต่อแล้วคิดว่าน้องน่าจะอยู่ข้างหน้าเนาะ
ไปเลยเรือจะออกแล้วปูนปูนขึ้นมาแล้วครับผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับ
โอ้ยไม่ต้องรัดหรอกรุ่นนี้แล้ว
ปูนปูน
<laughs> ถึงยังอะพี่เคนอะไปช้า
ยังไม่ถึงเลย ไม่เห็นมีเรืออยู่แถวนี้เลยอ่ะ
อันจะเลี้ยวอีก <laughs> นั่นไงเจอแล้ว
เดี๋ยว ดิฟเก็บสาหร่ายแป๊บว้าว เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ้อม
โอ้โห เฮ้ยเคนน่ารักมากเลยเฮ้ยทากทะเล
เนี่ยเหรอทากทะเล
ใช่ทากทะเล
โอ้โหยังสวยเลยอ่ะ
เอ้ยมันเป็นหอยสวยงาม
โอ้ยพี่เคนก็นึกว่ามันคือไอ้หอยทากที่มีเปลือกอยู่ข้างหลังอะดิ
เฮ้ยไม่ใช่รุ่นนี้ไม่มีเปลือก <laughs> มีสมบัติอยู่ในนี้นะเพราะว่ามันจะมีพวกเรือร้างอยู่ในนี้นะคะเรืออับปางอยู่ในนี้เนาะเฮ้ยเผื่อว่าจะมีแบบแผนที่สมบัติแกนไลน์หรือเปล่า
ไปลงเรือกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ เฮ้ยอ้อมหรือว่าถ้าทากทะเลพวกนี้มันกินลูกเรือลำนี้ตายหมดแล้วอ่ะอ้อมซอมบี้มากันเต็มเลยเอ้ยตัวนี้มีตีศูนย์ด้วย
โอ้ยน้องเป็นพันธมิตร ซึ่งเจ้าทากทะเลนะคะมันก็ไม่มีความดุเลยเนาะแล้วก็ไม่ต่อสู้เลยนะน้องมีประโยชน์ก็คือขี่ได้ค่ะดำน้ำได้ค่ะคล้ายๆกับเรือดำน้ำเลยเนาะ
เฮ้ยนี่นะนี่นะโอ้ยมาจากไหนกันแน่เนี่ยเอ้ยนี่แน่อุ้ยนี่เมื่อกี้นะพี่เคนได้ไทเดนมาด้วยล่ะว้าวโชคดีจุงแต่จะพังแล้วอ่ะ
ระวังระวัง ตายเพราะซอมบี้น้ำนี่แหละ อ๋อได้ trident มาใช่ป่ะเก็บไว้ก่อนนะเอาไปซ่อมได้พี่เคนโอเคเขาดูอีกกล่องนี้เผื่อว่าอีกกล่องจะมีสมบัตินะเฮ้ยไหนดูดิมันต้องมีสักกล่องดิเรือมันเต็มลำอยู่นะมันจะมีกล่องเดียวได้ไงอ่ะแถวนี้ก็ไม่มีอ่ะ
เป็นไงบ้างเจอป่ะ
ยังไม่เจอ
อูเกลือจุง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันต้องมีสองกล่องดิเขาเจอกล่องหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาต้องขุดไปเรื่อยๆเนาะเอ้ยลืมเอาประตูเดี๋ยวต้องทำประตูแล้วใช่ปะเนี่ย
ระวังขาดใจตายนะอ้อม
ไม่เป็นไรเรามียาหายใจใต้น้ำ
เดี๋ยวพี่เคนจะไปโดกระเป๋าคืน
เฮ้ยยาหายใจใต้น้ำยังไม่หมดโอเคขุดไปเรื่อยๆเจอแล้วเจอกล่องแล้ว
หาจริงนี่
โอ้โห
เป็นไงบ้างเจ๋งมากเจ๋งมาก
เบ็ดตกปลา unbreaking
อาจี
ยังไม่เจอ moss block โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเรือลำอื่นกันต่อก็ได้นะ
โอ้ไม่เจ๊งแล้วนั่งหากันตั้งนาน
ยังไม่เจ๊ง อีกนิดเดียวเผื่อว่าจะเจอสมบัติเจ๋งๆแน่ตอนนี้ได้แผนที่สมบัติแล้วนะ
มาอ้อมถ้าอย่างนั้นเรามาจับเจ้าตัวเล็กกันดีกว่า
เอ้ยมีสาหร่ายทะเลพอย่างไปเก็บมาเพิ่มก็ได้นะ
พี่เคนมี2กองแล้วพอละมั้ง
พอแล้วเหรอไว้ฮิวเลือดไง น้องกินจุนะกว่าจะขึ้นน่ะมันก็เยอะอยู่นะ
อุ้ยน่ารักจุงเบยนี่พี่เคนอยากได้สีปานีโม่อ่ะ
เฮ้ยมันก็สวยสีส้มใช่เปล่า
มาดูดิมาดูดิมีตั้งหลายสีแน่
ใช่น้องมีหลายสีนะสะสมเป็นคอลเลกชันก็จะดีนะเนี่ย
นี่ต้องสั่งตู้ปลายักษ์ละมั้ง
แต่ว่าน้องอยู่ในน้ำเนาะแล้วก็น้องชอบดำน้ำนะคะเอ้ยตัวสีเขียวก็สวยนะเอาสีอะไรดีอ่ะโหยเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ไหนพี่เคนอยากได้สีส้มปานีโม่
<laughs> เขาอยากได้สีชมพู
นู้นไงสีชมพูมีตรงนู้น
เอ้ยมีสีฟ้าด้วยนะยังไม่ได้สีฟ้าเลยอ่ะ
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลย
สีฟ้าไม่รู้อยู่ที่ไหนอ่ะไม่รู้เกิดที่ไหนอ่ะ
อย่างนี้ต้องจับไปครบทุกตัวแล้ว
โอ้ยสีชมพูน่ารัก <laughs> ไอ้ดูดิน้องกินสาหร่ายทะเลใหญ่เลยอ่ะโอ้ยหิวเลือดหิวเลือด
โอ้ยกินจุอะเนี่ย
แล้วก็วิธีการจับน้องนะคะ ก็คือแค่ขึ้นขี่น้องให้ได้เนี่ยจนกว่าน้องจะรักนะคะคล้ายๆกับม้าเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้น้องยังไม่ยอมรักแล้วเนาะเราจะต้องตื้อน้องค่ะเอ้ยน้องสะบัดเราให้ล่วงอ่ะ
โอ้ดื้อจุง
น้องดีดนะดีดนะ <laughs> น้องดีดได้ด้วยนะเขาบอกก็ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาดีดเก่งด้วย <laughs> เวลาว่ายน้ำนะคะเราก็สามารถกด spacebar ได้นะน้องก็จะดีดตัวนะคะไม่ยอมรักสักทีอ่ะดูดิค่าสินสอดเท่าไหร่เนี่ย
เป็นไงบ้างได้ยัง
โอเคลองอีกรอบยัง <laughs> ต้องตื้อน้องไว้ก่อน เฮ้ยรักให้ดีรักให้ดี
โอ้ยหน้าตาเดียเล่นตัวเนี่ย
ใช่หน้าตาน่ารักเอ้ยดูเข่าน้องดีดุกดิกดุกดิก <laughs> เพราะว่าพวกทากทะเลเนี่ยมันก็จะแบบมีหนวดนะคะอยู่ที่หัวเนาะนี่แล้วก็ใส่อันให้น้องค่ะน้องสามารถใส่เกราะได้ด้วยเนาะ
ว้าวได้แล้วเหรอ
ได้แล้วดำน้ำก็ได้นะ
โอ้สุดยอด
คือคล้ายๆกับเรือดำน้ำอย่างที่บอกในตอนแรกนะคะแต่ว่าเราจะต้องมียาหายใจใต้น้ำนะคะเพราะว่าน้องไม่ได้บัฟหายใจใต้น้ำให้เราเนาะ <laughs> แต่ว่ามันน่ารักอะดูดิเหมือนเรือเลยอะใช้แทนเรืออะไรก็ได้เนาะ
ดำไปดำมาอาจจะขาดใจตายเลยก็ได้นะเราอะ
ต้องกด spacebar นะคะกับ control เนาะน้องถึงจะพุ่งเร็วนะคะแต่ว่าตอนนี้น้องยังว่ายช้าอยู่เนาะ
จับให้พี่เคนด้วยดีพี่เคนขอสีส้มขอสีส้ม
สีส้มเหรออ้าวเขาขึ้นสีเขียวไปละไม่เป็นไร
ไม่เอาสีส้มมา
เพราะว่าลายมันเหมือนปลานีโม่เนาะ <laughs> ดูดิเหมือนปลานีโม่จริงๆนะเนี่ยลายมันอ่ะ
ดูดิเหมือนทั้งนีโม่เหมือนทั้งลายเสือเลย
เฮ้ยเขาว่าเหมือนนีโม่มากกว่า
จับเลยจับเลย
<laughs> ดูหนวดมันดีหนวดมันสีดำหางมันก็สีดำนะ
หางเป็นผู้ยังไงหมาจิ้งจอกเก้าหางแน่
เฮ้ยไม่ใช่ละเหมือนปลานีโม่เฮ้ยน้องไม่ค่อยรักเลยอ่ะเฮ้ยรักแล้วรักแล้วใส่อันก่อนเอาพี่เคนขี่ได้เลย
โอ้ว้าวขอบคุณนะโอ้สีนี้สวย
พี่เคนจะเลือกตัวไหนอ่ะขี่ตัวไหนดี
เอามาลุ้นไปแล้วอ่ะงั้นพี่เขียนนี้ก็ได้ที่
พี่เคนก็ขี่สีชมพูมาดี
โอ้แม่อยากได้สีส้ม
เดี๋ยวเราก็จะขี่น้องนะคะแบบว่าไปหาสมบัติกันต่อเนาะเฮ้ยแต่ว่าน้องจะเป็นอันตรายหรือเปล่าอ่ะเขากลัวน้องตายอ่ะ
เฮ้ยท่านต้องระวังนะอุ้ยน้องต้องสงสารแต่เลือดน้องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องไปขยายพันธุ์ต่อที่บ้านนะคะให้น้องออกลูกออกหลานมาเยอะๆเลยเนาะสะสมเป็นคอลเลกชันใหม่ของเราอีกนะอุ้ยน่ารักน่ารักดูดิ
ยังมีเต็มบ้านได้พอใช่ไหม
เอ้ยยังไม่พอยังมีได้อีกนะยังเหลืออีกหลายสายพันธุ์
อาจี
<laughs> ไปเลยไปเลยพี่เกมไปหาสมบัติกันต่อเราต้องการ moss block นะคะวันนี้แบบว่าไปเผื่อตกแต่งบ้านกันเนาะ
อีกหน่อยไม่มีที่เดินแล้วเนี่ย
<laughs> เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วมีเรืออีกลำนึง
ทางนู้นเหรอ
ใช่ลองดูกันนะ
ว้าวโชคดีจุง
ลองลงไปดูดิมันจะมีสมบัติแกนรายหรือเปล่านะ <laughs> เอ้ยว่างเปล่าเฮ้ยนี่กล่องนี้กล่องนี้โอ้
หามีอะไรป่ะ
มันก็มีพวกแร่แหละ
โอ
<laughs> แต่ว่าที่บ้าน้เราปลูกได้อยู่แล้วล่ะ
อ้อมอมมะเนี่ยไม่เกลือจุง
แต่ถ้าเป็น Survivor ปกติที่ไม่มี mod เนี่ยมันมีค่ามากๆเลยนะอ๋อแล้วก็ทางด้านนี้ล่ะเฮ้ยพี่เคนมันมีใบแผนที่ด้วยล่ะ
หาใบที่สองแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ลัคกี้อย่างนี้เราก็ได้สมบัติล้ำค่า2ชิ้นเลยอะดิ
มันน่าจะเหมือนกันเปล่า <laughs> เอ้ยนี่กล่องนี้เป็นอาหารนะไม่เอาได้ปะเพราะที่บ้านก็ปลูกได้อยู่แล้วอ่ะมีแต่ไข่เยอะอ่ะพี่เคนไข่เยอะทั้งนั้นเลยอ่ะไม่เอาดีกว่า
อาจีไม่ไปไม่รู้หรอก เอามาตัวเองทำไม
<laughs> เอาไปที่อื่นกันต่อดีปะ
ไปทางนั้นได้เวลาไปขุดสมบัติกันแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเราขอขุดต่อไปหน่อยดิ
หายังมีซ่อนอยู่อีกเหรอ
ไม่รู้เขาก็เดาเอาไม่น่าจะมีแล้วแหละน่าจะหมดแล้วละมั้ง
มาหลังต้องพก TNT มาด้วยนะหาไม่เจอจุดระเบิดตุ้มเลย
เขาอาจจะคิดมากไปก็ได้นะ <laughs> พี่เคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะอุ้ยลมหายใจมันก็จะหมดแล้วอ่ะอุ้ยเขาจะจมน้ำตายไหมเนี่ย
กลับมาแล้วที่บ้านให้อภัยแล้ว
โอเคมาขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วพี่เคนปะเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
ไปทางไหนอ่ะ
เราก็จะไปตามแผนที่ยังไงล่ะเรามีแผนที่แล้วนี่นาอะไรพี่เคนอู้หรออู้หรอ
โอ้กำลังทำความรู้จักกับน้องใหม่อยู่นี่น่ารักจุงเบยอ่ะอุ้ยคิคุอโนเนะ
แล้วก็นอกจากน้องนะคะจะว่ายน้ำได้เนี่ยน้องก็เดินบนบกได้นะคะเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเลยก็ว่าได้นะเนี่ย
มันน่ารักกว่าของในชีวิตจริงอ่ะนี่ดูดิมีขาด้วยอันนี้อติศูนย์ไปดูดิจะพังแล้วอ่ะ
เอ้ยชีวิตจริงมันสวยมากเลยรู้หรือเปล่าไม่เป็นไรซ่อมได้
โอ้ไม่ดรอปของดีๆมาให้เลยอ่ะ
เฮ้ยมัน drop มาให้กระบุญแล้ว <laughs> โอเคเราเก็บไว้ก่อนนะโอ้โหดีกระเป๋าใบใหญ่ดีเนาะเฮ้ยจุใจดีอ่ะอ้าวขี่แล้วเหรอ
อ่าฮ่ายี่ห้าไปกันเลย
จะไปแล้วเหรอโอเคไปก็ไป
นี่มันมาชัดๆเลยนะเนี่ย
เราจะดูตามแผนที่กันนะคะแผนที่บอกว่าให้ตรงไปตรงนู้น
ทางนู้นเหรอ
ใช่ก่อนที่มันจะค่ำซะก่อนนะ
โอ้ยนำดีๆนะอ้อมจะหลงนะ
เฮ้ยพี่เคนกด control กับ spacebar ดิน้องจะได้ดีดตัว
โอ้ยพุ่งแล้วพุ่งแล้วโอ้โห
น้องจะพุ่งเหลาเลยนะ <laughs> นี่รู้สึกว่าตามแผนที่นะคะมันจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละไม่น่าจะอยู่ไกลไปกว่านี้เนาะ
เจ๋งจุง ทางนี้เหรอ
ประมาณนั้นแหละเฮ้ย
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งตรงไหนอ่ะ
มีหรือเปล่านะโอ้ยพี่เคนระวังนะมันมีแบบพวกซอมบี้น้ำเปล่าโอเคเราจะเริ่มทำการขุดแล้วนะคะเราจะขุดแถวนี้นี่แหละขุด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 
ตรงนี้นะแม่นนะ
<laughs> ไม่แน่ใจนะอยู่แถวนี้นี่แหละ
อย่าเบี้ยววะเนี่ย
มันอยู่แถวนี้นี่แหละ
ขุดเกอร์มาเนี่ยอ้อม
ไม่ไกลไม่ไกลจากที่นี่นี่แหละก็ตามแผนที่เขาบอกว่ามันอยู่แถวเนี้ย
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวดีมันยังขุดลงไปไม่ลึกพอมันอยู่ลึก
ไหนลองดูดีดูดี
อ่ะนะไม่เป็นไรนะอยู่แถวนี้นี่แหละมันยังไม่ค่ำซะหน่อยเฮ้ยเจอแล้วเจอกล่องสมบัติแล้ว
หาลักกี้เป็นไงมั่ง
เผื่อว่าจะเจอหัวใจแห่งท้องทะเลไง
ไหนลองดูดี
ลงไปใหม่อุ้ยเจอแล้ว Heart of the Sea โอ้โหมีเพชรด้วย
แล้วโกเบอร์รี่พี่เคล่ะ
ยังไม่เจอ
อาจี
วันนี้เราเอาแค่ moss block ก่อนก็ได้นะเพราะว่าจะได้ไปตกแต่งบ้านไงพี่เคนข้ามอีกแล้วอ่ะอันน่าพี่เคนถึงเราจะเกลือก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรายังมีแผนที่สำรองอยู่
หาไหนลองดูดีเจ๋งว่ะ
อ้าวเหงาเลยที่เดิม
ว้าไม่ โอ้ใส่ได้มาตั้ง2อันนะเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่มันจะซ้ำกันล่ะอยู่ใกล้กันนี่นะ
โอ้ไม่ อากาศดีดีว้าลมเย็นเย็น
เดี๋ยวฝนก็ตก <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางไปข้างหน้ากันต่อดีกว่าเนาะเฮ้ยรู้สึกว่าข้างหน้าเราเห็นอะไรลำไรลำไรอ่ะ
อาจี หาอะไรหรอข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
เหมือนป้อมซอมบี้น้ำเลยอ่ะ
อาจี โอ้ยเดี๋ยวอ้อมระวังนะเดี๋ยวซอมบี้มันรุมลูกเราอ่ะ
เฮ้ย ซอมบี้น้ำอะเหรอเขาบอกว่าแถวนั้นมันต้องมีกล่องสมบัติด้วยนะถ้าอย่างนั้นเราน้องมาพักไว้แถวนี้กันป้าเพื่อความปลอดภัยของน้องนะโอเคให้น้องอยู่บนบกไปก่อนเนาะ
อุ้ย เอาทุกคนรอนี่แป๊บนึงนะอุ้ยข้างหน้ามันอันตรายเนี่ยจัดแป๊บจัดแป๊บ
ให้น้องนั่งได้นะคะน้องกระโดดได้เนาะแล้วก็สามารถใช้สติ๊กค่ะสั่งให้น้องนั่งได้ค่ะ
อาจีนี่มันสะเทินน้ำสะเทินบกชัดๆเลยอ่ะ
นี่ เวลาน้องนั่งน้องก็จะนอนนะนอนรอนะคะน้องหลับได้กลางคืนนะคะน้องก็จะนอนหลับเนาะอ่ะนั่งรอแป๊บนึงอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวพี่อ้อมมารับนะคะใจเปล่า <laughs> โอเคเราไปที่นี่ดีกว่าพี่เคนเราต้องไปบู๊กันต่อนะ
ไหนไปดูดี มีอะไรบ้างอ่ะ
ชีวิตเราจะหาไม่หรือเปล่าเนี่ย
น่าดิ
<laughs> เอ้ยไม่ต้องกลัวนะดูชุดเกราะของเราดี netherite เลยนะ
อุ้ยอย่าพี่คิดว่าวันนี้ดวงเราไม่ค่อยจะดีนะอ้อมอุ้ยสยอง
เราอาจจะขาดอากาศหายใจตายก็ได้นะ
ว้า
<laughs> ไอ้นี่ไงถึงป้อมแล้วเอ้ยแต่ว่ามันมีตั้งหลายป้อมมาป้อมไหนมีกล่องสมบัติอ่ะ
เฮ้ยอ้อมซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยดูดิซอมบี้ฮาโลวีน
อ้าว <laughs> เอ้ยมันใส่หมวกฟักทองมาด้วยล่ะบางตัว
เฮ้ยน่ารักจุง
<laughs> เออน่ารักดีเนาะ เอ้ยข้างหลังมีอีกเนี่ย <laughs> เอ้ยใส่ชุดคอสเพลย์มาด้วย
เขาจะมา trick or treat เราก็ได้นะ
ไม่ trick or treat แล้วไม่มีลูกอมแล้ว <laughs> โอ้แถวนี้ spawn เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอย่าเพิ่งมากำลังยุ่งอยู่ เฮ้ยรู้สึกว่าแถวนี้มันจะมีกล่องหรือเปล่านะเราลองชะโงกดูดีกว่านะคะ
อุ้ยอ้อมมาทางนี้นี่ตรงพี่เคนมีกล่องด้วย
อย่าเพิ่งเข้าไปเลยเนาะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะกำลังยุ่งอยู่
มันอยู่ข้างในเนี่ยเฮ้ยมีอะไรอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาไปดูหน่อยเดี๋ยวคุณดูหน่อยนิดหน่อยนะ
โอ้ยเดี๋ยวซอมบี้มาซอมบี้มา
เอ้ยไม่เห็นมีเลยอ่ะดูดิ
มาทำไมกันเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยแถวนี้ไม่เห็นมีเลยอ่ะพี่เคนตรงนู้นมีปะ
บอกแล้ววันนี้พี่เคนมากับดวงนี่มาดูทางนี้ดิ
เดี๋ยวเขาดูให้แน่ใจก่อนนะว่ามันไม่มีอ่ะเออมันไม่มีจริงๆอ่ะแถวเนี้ยเฮ้ยแล้วตรงนู้นล่ะเฮ้ยมันมีกล่อง
นี่ทางนี้อยู่ตรงกลางเลย
นี่สมบัติหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยมันมีแผนที่สมบัติเฮ้ยแม่จะพาเราไปหาสมบัติแกนไร้ก็ได้นะ
หาไปตามหาสมบัติสุดขอบโลกกันดีกว่า
ปะเราไปวันพีชกันต่อดีกว่าโอเคเราจะตามแผนที่ไปเนาะแต่ว่าเราจะนั่งเรือไปนะคะ
รอพี่เคนด้วย ไปด้วยยาฮู
เราจะพายเรือไปกันเนาะเพราะว่าเราจะปล่อยให้น้องนะคะอยู่ตรงนู้นไปก่อนนะคะเราจดพิกัดน้องไว้แล้วแหละเพราะว่าเราไม่อยากเอาน้องไปผจญภัยนะคะเดี๋ยวน้องจะไม่ปลอดภัยเอาเนาะ
ไปกันเลย ตีลังกาเลยยาฮู
เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่เจ็ตสกี banana boat
อาจี
<laughs> อยากนั่ง banana boat ก็ไม่บอก <laughs> โอ้ยมืดมนเหลือเกิน <laughs> ยังไม่เจอเลยนะคะยังว่างเปล่าอยู่เลยค่ะยังแบบว่าไม่เจอของที่เราต้องการเลยเนาะ
วันนี้ไปหาสมบัติมาตั้ง 3-4 ที่ยังไม่เจออะไรเลยดูดิ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็เจอหลายอย่างแล้วนะอย่างน้อยก็ได้น้องมาเลี้ยงนะเนี่ยน้องดำน้ำได้เห็นเปล่าน้องมีประโยชน์
โอ้วันนี้เกลือจุงพี่เคนรออยู่บ้านนะอ้อม
<laughs> ดูดิ นี่เขาชอบมากเลยอ่ะน้องดำน้ำได้อ่ะ
ทำฟาร์มรอดีกว่า
<laughs> เฮ้ยพี่เคนเขาเจอเรืออีกลำนึงแล้วอ่ะ
หาจริงดิเจอเรือแล้วเหรอ
ใช่ มันอาจจะมีสมบัติที่เราต้องการก็ได้นะ หรืออาจจะไม่มีก็ได้
ไม่เอาแล้ววันนี้พี่เคนสิ้นหวังแล้ว
ฝากปลูกพืชผักแทนทีนะ ตอนนี้เดี๋ยวกันนะ เรารู้สึกว่ามีอะไรขวางกั้นข้างหน้า อุ๊ยมืดตื้อเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะ น้องรอก่อนนะ นี่เขาทางนี้ก็ได้ ไหนไว้ดิ เฮ้ยพี่เคนเราเจอแล้ว
หาเจออะไรเหรอ
moss block <laughs> อ้ย่างน้อยก็ยังเจอนะ
ว้าวลัคกี
ถึงไม่เจอ glowberry ก็ตามอ่ะ
<laughs> อดกินเลย
เฮ้ย อย่างน้อย moss block อะไปปลูกต่อได้ไงแต่ว่าเราต้องการตกแต่งบ้านหรือว่าสร้างบ้านเนี่ย เอาละจ้า เราก็จะขี่น้องทากทะเลเนี่ยกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ นี่กด spacebar แล้วน้องจะดีดตัวอย่างแรงไงค่ะ แล้วก็ไปอย่างไวอย่างว่องแล้วก็อย่างเร็วเลยเนาะ ดูดิ เฮ้ยว่ายน้ำเร็วขึ้นเยอะเลยอะ
แล้วคนเขียกิ้งคาโร่เลย
เฮ้ยเราสามารถขี่ทากทะเลเนี่ย แล้วก็ฟันไปได้ด้วยนี่ <laughs> โอ้โหสู้ไม่แพ้บนบกเลยเนี่ยดูดิ แต่ว่าน้องแบบว่าอาจจะเลือดไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะ ต้องระวังด้วยเนาะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะอ้อมวิ่งบนบกก็ยังวิ่งได้นะพี่เคนพากลับบ้านมาแล้วเนี่ยอุ้ยอย่างเจ๋ง
น้องวิ่งบนบกได้อยู่แล้ว <laughs> นี่สู้ใต้น้ำก็ได้เห็นเปล่า <laughs> ไม่ต้องลงเลยนะไอ้อย่างเงี้ยล่ะโอ้โห นี่น้องใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยเขาชอบตัวเนี้ย ต้องเก็บไว้หลายๆตัวนะอยากได้หลายๆสีอ่ะ
นะเท่สุดตั้งแต่เคยเลี้ยงมาเลย
ดูท่าน้องว่ายน้ำมีอย่างเท่อะโอเคจ้า ตุกดุยตุกดุยตุกดุยกลับบ้านกันแล้ว กลับบ้านกันนะ <laughs> จะพาไปหาแฟน <laughs> โอเค บ้านอยู่ใกล้ๆเองค่ะ ป่านนี้พี่เคนจะเป็นไงมั่งเนี่ย
เป็นไงบ้างได้อะไรเด็ดๆมาเพิ่มมา
ทำไข่ดาวไว้ให้เขาเปล่า
เฮ้ยพี่เคนกินหมดแล้วไม่แบ่งหรอก
เฮ้ยอยากกินไข่ต้มไข่เผาว่าไข่ปิ้งอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปทำเองก็ได้ โอ้ยแถวนี้ต้นไม้เยอะจุง ถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้ว
<laughs> ไงมั่งมันเมา
พาสมาชิกใหม่มาเยี่ยม <laughs> นี่ไงจอดกันนะ <laughs> ยังไงพี่เกณฑ์ถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฝาพี่เกณฑ์พังแล้วโอ้ยเดี๋ยวหยุด
เฮ้ยไม่พังน้องไม่ทำลายหรอกนะ
อ้อมเลยทำไร
<laughs> นี่ให้น้องผสมพันธุ์กันเป้าขยายพันธุ์น่ะ
ไหนลองดูดิมันจากลูกมันเป็นสีอะไรกันนะ
นี่น้องกินสาหร่ายทะเลสดเป็นอาหารนะ โอเค ให้น้องกินสาหร่ายทะเลสดนะคะ แล้วน้องก็จะรักกัน แล้วก็ออกลูกออกมาเป็นสีอะไรนะ
ไหนลองดูดิ จุ๊บแล้วว้าวสีฟ้า
อุ้ย ลูกออกมาเป็นสีฟ้า
โอ้โหดูหูมันนี่
เอ้ย น่ารักอ่ะ
ยังกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นทากทะเล เอ้ย น้องตาลักเดี๋ยวผูกตัวเล็กไว้ก่อนเนาะค่อยจับทีหลังนะเอ้ย พี่เคนเขาชอบสองตัวนี้ที่สุดเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักเวอร์ดูตาไม่ได้ยังกับโปเกมอนแน่
เอ้ย ในที่สุดเขาก็ได้สีฟ้าแล้ว ใช่ใช่เขาคิดถึงโปเกมอนมากเลยอ่ะ <laughs> มันเหมือนโปเกมอนเลยเนาะ แล้วก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้ว นี่เลย เราก็จะมาขยายพันธุ์ moss block กันก่อนนะคะ เอาเราใช้ bone meal นี่แหละ เอาเลยนะพี่เคนเอาเลยนะ
โอ้โหเต็มเลย
<laughs> ยังไม่ได้กุหลาบพันปีนะ
นี่มันงอกเร็วกว่าอะมีบ้าอีกนะเนี่ย
<laughs> อ้าว ก็มันใส่ปุ๋ยไงถ้ามีปุ๋ยดีไง
หนึ่งอันพุ่งออกมา9 อันเลยนะเนี่ย
โอ้โห ปุ๋ยจาก skeleton เลยนะ โอเคเพิ่มอีกหน่อยปะไม่น่าจะพอ
ว้าวสุดยอดเอาอีกเยอะเลย
เดี๋ยวเขาจะให้พี่เคนมาฟาร์มของนอกรอบให้เขานะพวก moss block อะเอาไว้ตกแต่งบ้านไง
เอาไม่มาฟาร์มเหรอ
อ้าวพี่เคนฟาร์มไม่ใช่หรอ
อาจีอุ้ยต้นไม้งอกแล้ว
ยัง
ต้นไงต้นไม้
เดี๋ยว
moss block
ก็ <laughs> ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่ม <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวไว้ฟาร์มของนอกรอบอีกทีนึงเนาะแล้วก็เอาชีวิตรอดใน mod ของ 1.17 ไปแค่นี้กันนะคะถ้าใครชอบ mod 1.17 แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเขาเป็นกำลังใจเหมือนเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปอีกแล้วบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย